สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ วันนี้ Survivalthailand พามาชมกับรุ่นนี้ค่ะ รุ่น Fighting นะคะ กับแบรนด์ดังค่ะ เป็นมีดแบรนด์ดังนะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ Ka-Bar นะคะ แบรนด์ที่รู้จักกันดีสำหรับสายป่านี้ แทบจะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะกับแบรนด์นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า 3 เล่มที่อยู่ตรงหน้านี้ไม่เหมือนกันสักเล่มนะคะทุกคน มาดูไปพร้อมๆกันค่ะว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ ค่ะ ก็มาดูกันนะคะ 3 เล่มนี้ก็คือเป็นแบรนด์ Ka-Bar นะคะ เป็นมีด Fighting นะคะ อันนี้ก็จะอาจจะได้ยินเสียง surround เสียง sound effect นิดหน่อยนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ เล่มแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้เป็น Ka-Bar นะคะ เป็น Ka-Bar รุ่น Serrate นะคะ ความแตกต่างของเขาก็คือจะเป็น ใบหยักตรงนี้นะคะ เป็นใบหยักตรงนี้ แล้วก็มีใบเรียบนะคะ ตัวนี้การใช้งานของเขาก็คือเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานที่ ขึ้นมาอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องตัดเถาวัลย์ตัดเชือกหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันจะตัดได้ดีก็คือเป็นตรงใบ serrate นะคะ จะค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดี ตัดได้ดีมากกว่าใบเรียบนะคะ ด้านนี้ก็จะเห็นคม serrate เขาชัดๆนะคะ ส่วนอีกด้านนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ ซองก็เป็นซองหนังเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็น US Army นะคะ ซองหนังเช่นกัน เรามาดูรุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น USMC Fighting เหมือนกันนะคะ ความยาวของใบมีดเขาก็อยู่ที่ 7 นิ้วเหมือนกัน แต่ตัวนี้ทำเป็นรุ่นพิเศษนะคะ เป็นรุ่นเวียดนาม ก็คือผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นวาระพิเศษนะคะ เพื่อระลึกถึงทหารผ่านศึกในสงครามทหารเวียดนามนะคะ นี่ก็จะเห็นนะคะ ความสวยงามก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่แตกต่างจากรุ่นอื่นนะคะ จับถนัดกระชับมือนะคะ ซองเขาลืมให้ดูซองนะคะ ซองเขาก็จะเป็น USMC เป็นโลโก้นี้นะคะ Ka-Bar อันนี้เป็นปั๊มนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัวที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ กับรุ่น USMC นะคะ รุ่น USMC ก็จะเป็นใบเรียบยาวนะคะ ใบเรียบยาว นะคะ มาพร้อมกับซอง สีน้ำตาล USMC Ka-Bar USMC นะคะ ค่ะสำหรับ 3 รุ่นนี้นะคะ สำหรับ 3 รุ่นนี้ก็เป็นมีด Fighting นะคะ มีดเพื่อการต่อสู้นะคะ ความยาวของมีดโดยรวมความยาวรวมของมีดเท่ากันหมดนะคะ ก็คือ 14 นิ้ว ส่วนความยาวของมีดก็คือ 7 นิ้วนะคะ ด้ามเป็นด้ามหนังอัดเซาะร่องเหมือนกันนะคะ แตกต่างกันก็คือเป็นดีไซน์บางจุดแค่นั้นเองค่ะ ฟังก์ชันก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ชอบรุ่นไหนแบบไหนเลือกตามใจที่ชอบได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ